สวัสดีครับ บ่อปลาคาร์ฟเล็กๆที่ระยองโค่ยฟิชฟาร์มครับ บ่อนี้จุน้ำประมาณ 3-4 ตันครับ อยู่ข้างบ้านนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อเล็กๆอีกใบหนึ่ง เป็นบ่อใบล่าสุดครับที่สร้างขึ้นมาเพื่อพักปลา บ่อนี้เพื่อนๆหลายๆท่านที่มาที่ระยองโค่ยเข้ามาชมกันหลายท่านนะครับ บ่อนี้จะมีปลาอยู่ประมาณ 12-13 ตัวได้ ตอนนี้ถูก set zero ครับ เคลียร์บ่อนี้เป็นศูนย์เหลือแต่น้ำเปล่าๆนะครับฆ่าเชื้อเรียบร้อยน้ำพร้อม สำหรับรองรับปลาเพียงตัวเดียวนะครับ เพียงตัวเดียวที่จะอยู่ในบ่อนี้ อีก1วันครับผมจะเดินทางไปรับปลาจากบ่อกักที่ราชบุรี ซึ่งปลดกักโรคนะครับ วันที่ 24 นี้ครับ จะย้ายเข้ามาสู่ บ่อนี้นะครับ ที่ระยองโค่ยก็จะกักโรคต่ออีกประมาณ 2 สัปดาห์ เสร็จแล้วก็จะย้ายบ่ออีกทีหนึ่งเพื่อเข้าสู่ภาวะการเลี้ยงปกตินะครับ 3-4 ตันเนี่ยอยู่ตัวเดียวเลยนะครับ เคลียร์บ่อเพื่อกักโรค เจ้ามือวางอันดับ 3 ของโลกโดยเฉพาะนะครับ ในรุ่น 25 BU ขณะที่ส่งประกวดตอนโน้นนะครับ All Japan 2020 มีไซส์ขนาดประมาณ 23-24 เซนติเมตร ปัจจุบันเท่าที่ถามคุณตุลเนี่ย ไซส์ขยับไปอยู่ที่ประมาณ 35 เซนติเมตรนะครับ รวมถึงวันก่อนผู้ใหญ่โซ่เข้าไปแอบชมมาในบ่อกักที่ราชบุรีนะครับ ผู้ใหญ่ตักขึ้นมาดูคร่าวๆประมาณ 35 เซน เตรียมน้ำไว้นะครับ ทำคลิปมาแบ่งเพื่อนๆชมกัน ขอบคุณครับ